ครับวันนี้ <coughs> เอา CAMRY มาลองอีกคันหนึ่งนะฮะรถคันนี้มาเข้ามา remap กล่องนะครับ ก็คันนี้เป็นรถใช้แก๊สนะ นี่ใช้แก๊สนะครับ ก็ หลักๆเน้นทางแก๊สอยู่แล้วนะครับก็รู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าใช้น้ำมันชั่วโมงนี้น้ำมันมันไม่ได้ถูกเหมือนแต่ก่อนลิตรละ8 บาท 10 บาทอะไรประมาณนี้นะฮะ มันก็เป็นธรรมดานะครับรถบางครั้งมันไม่ได้กินน้ำมัน แต่ คือด้วยความที่ว่าเชื้อเพลิงมันราคามันสูงนะฮะมันก็เลยทำให้ดูว่ากินน้ำมันนะครับ คันนี้เราใช้แก๊สก็ เราจะปรับให้การขับขี่มันพุ่งนะครับ ให้ขับขี่แบบ ใช้คันเร่งน้อยๆแบบ คือแต่ว่าให้รถมีกำลังกระเตื้องขึ้นนะฮะ นี่เราขับ ผมเหยียบคันเร่งมาว่าน้อยมากนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 5-10% นะไม่เกินนะครับ นี่เหยียบออกมาออกตัวก็เบาเลยนะคือ ใช้แก๊สนะฮะอันนี้ใช้แก๊สรีวิวอันนี้ก็ใช้แก๊สอยู่ แล้วก็บนไดโน่จูนก็ใช้แก๊สนะครับ นี่เบาเลยนะฮะขึ้นร้อยแบบเบาๆเลยนะฮะคันเร่งนิดเดียวนะฮะ ไม่ต้องใส่คันเร่งไฟฟ้าเลยนะครับ มาได้เลยนะครับ อันนี้ไหล เหยียบลงไปหน่อยนะฮะ เกียร์ change 1 step เหยียบไปหน่อยเกียร์ change 2 step นะครับ เดินดีเลยนะครับ โอ้โห ใช้ได้นะครับ แป๊บเดียว ขึ้นเร็วมากนะครับ แต่ว่าเหมือนกับ เมื่อกี้ เดี๋ยวต้องดูกันนะครับ ว่าส่วนผสมแก๊สมัน ในช่วงอัตราเร่งมันหนาไปหรือเปล่าบางไปหรือเปล่า อาจจะต้องปรับกรองแก๊สกันอีกทีหนึ่งนะครับ หรืออาจจะไม่ต้องนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ดูบนไดโน่มาก็ใกล้เคียงนั่นแหละ แต่พอมาเจอโหลดจริงเราก็จะดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ใช้แก๊สนะครับ ไม่มีการปรับเข้าน้ำมันเลยนะฮะ แรงม้าเดิมคันนี้ กับแรงม้าที่จูน ต่างกัน 15 ม้า ต่างกัน 15 ม้านะครับ สเปคมันบอกมาเยอะมากเลยนะ ผมเคยวัด ไม่เคยจะถึงนาทีนะฮะ ปกติการวัดแรงม้าบนไดโน่เนี่ยเราจะวัดเกียร์1 ต่อ 1หรือว่าเกียร์4นับ1 ต่อ 1ก็คือว่าเครื่องหมุน1รอบเกียร์หมุน1รอบ ประมาณนี้ก็คือเกียร์4นะครับ ถ้าเกียร์5มันเป็น 0.8 ก็จะไม่ได้หนักไปนะฮะแต่ในรถพวกนี้จะต้องวัดเกียร์3บางครั้งเกียร์4มันปั่นแทบไม่ไหวเลยนะฮะมันล้อมันเดินแบบไม่อยากไปชน 6,000 นะ การวัดแรงม้าเนี่ยเราจะต้องวัดแรงม้ายังไงก็ได้ที่เกียร์ไหนก็ได้ที่ให้มัน match แบบว่าให้รอบ ไปจบที่รอบ redline ได้นะครับ ถึงว่าถูกต้องนะครับ ในบางครั้งสเปคเนี่ย1 ต่อ 1เราวัดไม่ได้นะครับ มันไม่จบมันก็ลากอยู่งั้นนะฮะ อันนี้เราพยายามวัดเกียร์3นะครับ ซึ่งแรงม้าเนี่ยมันไม่ได้ตรงเลยนะครับ คือแต่เราไม่ได้ไปสนใจนะครับ ตรงนั้นเราดูแค่ว่า ทำแล้วมันเพิ่มขึ้นมาเราดูแค่ตรงนี้ทำแล้วมันเพิ่มขึ้นมาแล้วมันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ แล้วมันได้ใช้งานตรงนั้นไหมเราดูแค่ตรงนั้นนะครับหลักๆเราจะดูตรงนั้น ในดูในความเป็นจริงนะครับ นี่นะครับในช่วงใช้งานก็จะ เบนซินก็จะรอบสูงขึ้นไป 2,500 ขึ้นไปนะครับ2,500 2,000 ขึ้นไปแต่ดีเซลจะถอยลงมานะครับ เบนซินเนี่ย 2,500 เนี่ยรอบกำลังใช้งานเลยนะครับ เร่งไปอะไรไปมันโอเคไหมประมาณนี้นะฮะอันนี้เบา คันลงคันเร่งเบานะฮะ ผมบอกได้เลยว่าขี่แล้วต่างนะครับเจ้าของรถขี่แล้วต่างแน่นอนนะฮะ คันลงคันเร่งแบบเบาเร่งแบบมีอัตราตอบโต้นะครับ แล้วก็ ใช้แก๊สก็ในบางครั้งปรับจูนแล้วจะประหยัดกว่าเดิมด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่า เรามีการปรับแต่ง เชื้อเพลิงให้ลดลงนะครับ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยมันหนาไปก็คือมัน อากาศเนี่ย เท่าเดิมแต่ส่วนผสมเนี่ยมันจ่ายเยอะไปนะฮะเราก็จะลดนะฮะ อันนี้นะครับ 1.0 แลมด้าก็คือ 14.7 AFR นะฮะเป็นเรื่องปกติในรอบเดินเบานะครับ คราวนี้อาจจะต้องปรับลงบ้างเพราะเนี่ยช่วงนี้มัน อาจจะหนาไปนะฮะจริงๆแล้วรถพวกนี้จะต้องเดินเบาอยู่ประมาณ 1 นิดๆนะฮะ ถ้าปรับไปเนี่ยแก๊ส ลงแน่นอนนะครับประหยัดคือใช้ปริมาณน้อยลงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปปรับนิดนึงอันนี้ผมมาดูคร่าวๆกันนะครับ แต่ผมว่าช่วงวิ่งแก๊สน่าจะใกล้เคียงน่าจะพอดีนะฮะไม่หนาไม่บางนะครับแล้วก็ช่วงเดินเบาเนี่ยมันปรับได้แต่ถ้าช่วงวิ่งเนี่ยเราจะต้องเอาโน้ตบุ๊กมาด้วยมาจูนนะฮะเพราะว่าเราต้องการปรับณตรงนั้นเลยโอ้โหคันลงคันเร่ง มาเลยเว้ย มาใช้ได้เลยนะฮะ กำลัง เหยียบคันเร่งน้อยมากนะครับ ขึ้นแบบ นิ่มๆเลยนะฮะ80 100นี่แบบ รุ่นนี้เขาเรียกว่า ACV นะ ผมก็ไม่ให้รู้หรอกทีแรกก็ไม่รู้ลูกค้าบอกนะเพราะว่าไอ้รุ่นรถโมเดลเนี่ยมันเยอะมากนะครับ เราก็ไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ขนาดว่าโอ้โหจำโมเดลรถได้ทุกรุ่นนะฮะแต่คือผมรู้ว่าไฟล์อ่ะไอตัวที่เขียนลงมาในกล่องเนี่ยผมจำได้หมดนะฮะ เป็นพัน ไฟล์เนี่ยเบอร์ก็จำได้หมดแต่โมเดลรถอ่ะผมไม่ได้ไปจำมันเนี่ย แต่อันนี้เรียกว่า ACV นะครับ เพราะเราเวลาทำเนี่ยเราจะดูแค่เลขของตัวซอฟต์แวร์กล่องนะครับเราจะดูแค่นั้นเราไม่ได้ดูโมเดลอะไรอยู่แล้วเราไม่ค่อยสนใจตรงนั้นนะ ตรงนี้คันนี้แก๊สหนาช่วงยกคันเร่งนะฮะนิดนึงนะครับ ต้องปรับแก้นะจะดีขึ้นเยอะนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะลองดูช่วงวิ่งนะอันนี้มันต้องทิ้งระยะนะกดไปก็ถึงตูดแล้วนะคันหน้า ทำแล้วดีกว่าเดิม ทุกอย่าง ยิ่งรถใช้แก๊สเนี่ยดีกว่าเดิมทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับไม่มีข้อเสียเลยนะครับมีแต่ดีขึ้นอย่างเดียวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราใช้แก๊สประหยัดแต่เราได้อัตราเร่ง ซึ่งเหมือนน้ำมันเนี่ยแน่นอนใครก็ต้องอยากได้ถูกไหมฮะมันประหยัดด้วยแล้วอัตราเร่งดีนะครับ แต่ครั้นี้มันก็จะต้องวุ่นวายหน่อยปรับกล่องเครื่องเสร็จไม่พอไปปรับกล่องแก๊สแต่ทางร้านเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเราจะให้ไปจูนที่อื่นคราวนี้มันก็ไม่ได้ ดังใจที่ว่าเราต้องการนะฮะเราก็เลยจูนเองนะครับตอนหลังก็หาซื้อสายลองโหลดซอฟต์แวร์มาแล้วก็ปรับเองเลยดีกว่ามันจะได้จบที่นี่ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับ ทางร้านก็จะปรับให้ฟรีนะฮะแก๊สก็คือในกรณี remap กับเรานะฮะ แต่ถ้าเรามาปรับแก๊สอย่างเดียวล้วนๆ ก็มีค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับเราก็ปรับให้ได้นะครับทำให้ได้หมดทุกอย่าง อันนี้ผมว่าคันนี้พอรู้แล้วว่าจะปรับตรงไหนนะครับแต่ช่วงอัตราเร่งขอดูอีกรอบนึงนะฮะ แต่ช่วงเดินเบาอะไรเนี่ยยังมีค่าที่ ไม่ได้หลายจุดอยู่ เดี๋ยวต้องมีซ้ำอีกรอบนึงนะฮะคราวนี้ต้องดูว่ากล่องแก๊สมันยี่ห้ออะไรนะฮะ บางรุ่นเราจูนไม่ได้นะเพราะมันเป็นซอฟต์แวร์แบบ ซอฟต์แวร์ปิดนะฮะก็คือว่าเขา ต้องเป็น dealer ของเขา ก็เราก็จูนให้ไม่ได้นะแต่ถ้าเป็น Universal ทั่วๆไปเนี่ยค่ายดังๆเนี่ยได้หมดนะฮะเขาเปิด open เลยใครอยากจะจูนก็จูนใครมีความสามารถก็ทำไปนะฮะ Versus AG นะครับพวกนี้มาตรฐานโลกนะฮะแล้วก็ AG AC พวกนี้ BSM ดังๆเนี่ยจูนได้หมดนะฮะเขา open เลยนะครับ จะดูช่วงนี้พอได้นะแต่ลองช่วงใช้กำลังหน่อย ขากลับน่าจะวิ่งได้ ความเร็วเดินนะ ทางมันไม่พอหรอก เหยียบนิดเดียวมันก็ติดคันหน้าแล้วนะ เดี๋ยวเราจะกลับรถนะฮะแล้วก็วิ่งขากลับดูนะ แซงแบบ ไม่ต้องคิกดาวอะแซงแบบ ไปเรื่อยๆก็สบายๆนะครับ สามอีกคันนี่แซงสบายเลยนะไม่ต้องโหมกำลังเยอะนะครับ โอเคนะครับคันนี้ผมว่าช่วงซัดช่วงอะไรน่าจะได้แล้วนะครับช่วงกดคันเร่ง แต่ช่วงเดินเบายังไม่ได้นะ ยังกินแก๊สนะครับอย่างเงี้ยกินเพราะว่าอะไรแก๊สเนี่ยมันกินมาจากเดินเบานะเพราะว่าเดินเบาเนี่ย มันใช้เวลานานนะบางทีรถติดรถอะไรเงี้ยมันใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับมันกินมาจากเดินเบาเพราะเดินเบา รถไม่ได้ไปไหนเลยมันเผาทิ้งเฉยๆเลยเอาง่ายๆเลยนะครับ มันเผาทิ้งเฉยๆเพราะนั้นเราจะต้องปรับตรงนี้ ให้ดีที่สุดนะฮะก็คือว่า ให้มันลงน้อยแต่ไม่มีผลกระทบเรื่องรอบเดินเบา รอบเดินเบาจะต้องไม่สวิงด้วยนะครับเปิดแอร์จะต้องไม่สวิงด้วยหลายอย่างนะครับ ก็คือคันนี้ลักษณะแก๊สที่เขาปรับมา ก็ถือว่าโอเคนะในช่วงปลาย ไม่ต้องแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แสดงว่าร้านก็จูนมาก็พอได้เลยนะครับ ก็ แค่ว่า หนานิดนึงเดี๋ยวไอ้ตรงนั้นอ่ะเราไปลด เรารู้แผนที่แล้วตรงไหนเราทดในใจเราก็ใส่ได้เลยนะครับมันนิดเดียวนะครับแต่รอบเดินเบาเนี่ยต้องนั่งแต่งนะครับ แล้วก็ช่วงยกคันเร่งช่วงเปิดคันเร่งตรงนี้ก็ยังหนานะครับ มันกินแก๊สนะครับ ช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วง cut off นะฮะคือช่วงเป็นการคัดส่วนผสมนะฮะ ปกติโรงงานเนี่ยช่วง cut off เขา จะตัดเป็นพูดง่ายว่า แทบไม่มีอะไรลงเลยนะครับแค่ให้เครื่องมันพอติดนะครับ ช่วง cut off นี่สำคัญมากนะฮะกินแก๊สกินกันตรงนี้แหละนะฮะช่วง cut off แล้วก็ช่วงยกคันเร่งเดินเบา นะครับช่วงส่งไปกดคันเร่งเยอะนะครับ ก็มีผลหมดนะฮะ บางคันกินตอนวิ่งบางคันกินตอนเดินเบาแล้วแต่เลยนะฮะ บางคันนี่ไม่เหมือนกันสักคันนะครับคันนี้น่าจะกินเดินเบานะฮะวิ่งไม่กินหรอกเขาจูนมาก็ได้อยู่นะแต่เดินเบามันหนาไหมนะ คราวนี้ ทำไมเราต้องใช้ตัวนี้ดูนะฮะตัวนี้มันเป็นตัวจับส่วนผสม ของท่อไอเสีย นะครับ จับยังไงนะครับก็คือว่า มันจับอากาศ กับเชื้อเพลิงว่าส่วนผสมเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็คือว่า อากาศเนี่ยมันเข้าได้เท่าเดิมอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเครื่องมันไม่มีเทอร์โบนึกออกไหมมันก็เข้าได้เท่าเดิมเราเหยียบคันเร่งขนาดไหนมันก็เข้าได้มากตามคันเร่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเชื้อเพลิงอ่ะเป็นตัวจ่ายลงไปนะครับ มันจะดูว่าเชื้อเพลิงมันเยอะเกินไปไหมถ้าเยอะตัวเลขตัวนี้จะลงไปน้อยนะครับ ถ้าเชื้อเพลิงน้อยตัวเลขตัวนี้จะขึ้นไปเยอะนะครับ เราก็จะดูกันตรงนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมก็คันนี้ได้แล้วแหละแต่เดี๋ยวผมต้องไปดู ส่วนผสมเดินเบา นิดนึง ช่วงเร่งโอเคนะ เบาเท้าเลย ไหลเลย ช่วงนี้โอเคเลยนะช่วงไหลช่วงอะไรได้เลยนะแต่ช่วง cut off ไม่ดีนะครับ ต้อง ดีกว่านี้นะฮะช่วงนี้ก็พอได้แต่ว่าช่วงช้าๆแล้ว cut off น้ำมันนะ น้ำมันก็คือแก๊สนั่นแหละเพราะว่ากล่องแก๊สมันรับสัญญาณมาจากกล่องน้ำมันหรือว่ากล่องเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามัน cut น้ำมันก็คือ cut แก๊สตัวเดียวกันนะครับ จะต้องมีการลดอีกหน่อย รถถ้าเราทำดีๆมันก็จะน่าขับใช้งานทุกวันนะ แต่ก่อนผมใช้รถ Daewoo Espero นะฮะก็ คันนั้นใช้ตั้งแต่เริ่มทำงานใหม่ๆเลยนะ คันละตอนนั้น 65,000 นะฮะ ซื้อต่อจากอาจารย์มานะอาจารย์ให้มา ขายให้มานะก็ใช้คันนั้นจน ก็คือทำงานตั้งแต่จนตั้งตัวเลยนะฮะDaewoo นะฮะขี่ไปไหนมาไหนนะฮะ ใช้แก๊สใช้ตั้งแต่ปีโอ้โหตั้งแต่จบใหม่ๆก็เท่าไหร่อ่ะจบตอนนั้นจบก็45เริ่มทำงานนะฮะ ตอนนี้มันพังไปแล้ว <laughs> คือถ้ามันไม่พังก็ยังใช้อยู่แหละนะฮะ <coughs> ใช้แก๊สนี่วิ่งไปได้ทั่วๆเลยนะฮะ ใช้ก่อนได้เปรียบก่อนนะครับใครใช้ก่อนได้เปรียบก่อนเอางี้ดีกว่า นะครับ คือถามว่าเรื่องแก๊สมันก็มีข่าวนู่นนี่นั่นมันผมว่ามันอยู่ที่เราดูแลรักษามากกว่า คือมันถ้ามันท่อทางเราไม่เคยไปดูแลมันเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้หรอกนะฮะ มันอยู่ กับความร้อนนะฮะคือมันก็ต้องเราก็ต้องดูแลท่อทางมันนิดนึงนะครับ ห้องเครื่องอ่ะมันร้อนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะน้ำมันจะแก๊สอ่ะถ้าท่อมันแตกมันก็ไม่ได้นะฮะคือเพราะนั้นให้เรา ก็ต้องใส่ใจหน่อยนะครับไอ้เรื่องท่อทางก็ดูแลเปลี่ยนเขาตามอายุการใช้งานนะฮะพอมีปัญหาเริ่ม ไม่ให้มีปัญหาอย่าให้มีปัญหาก่อนคือพอได้ระยะ ก็ควรจะเปลี่ยนซะนะฮะ ไม่ใช่ว่ารอให้มันเกิดปัญหาก่อนนะฮะ คือควรจะเปลี่ยนเป็นระยะเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยยังดีอยู่เปลี่ยนเลยนะครับอย่าไปเสียดายมันนะฮะแก๊สอะมันไม่ได้อันตรายหรอกถ้าคนติดเข้าใจถ้าช่างที่ติดมีความรู้ความเข้าใจนะฮะมันไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดหรอกนะครับ มันรั่วแก๊สบ้านมันก็ อันตรายนะครับ อย่าว่าแต่รถยนต์นะฮะแก๊สบ้านก็อันตรายถ้ารั่วนะฮะเปิดถังแล้วอยู่ในที่อับๆเงี้ยแล้วแก๊สมันวนๆแล้วไปจุดไฟเงี้ยมันก็ติดเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวแก้เดินเบาหน่อยนะครับ โอเคหมดแล้วเดินเบายังไม่ได้นะ พี่แก๊สยี่ห้ออะไรครับเนี่ย AC โอเค กล่องแก๊สข้างในอยู่ฝั่งซ้ายมั้ง